สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุม ลัคนากุม ดูดวงความรักความสัมพันธ์เดือนกรกฎาคม 2566 ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านนะคะ หมอแจนนะ การอ่านพลังงานเป็นการอ่านแบบภาพรวม พลังงานสลับกันก็ไปสลับกันเอาเองนะคะ เพื่อนๆที่รักนะ การอ่านเป็นแบบ general reading นะคะ ไม่ใช่ดวงผู้ใดผู้หนึ่งนะคะ อาจจะตรงถูกใจคุณก็กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ อย่าเอาไปตัดสินใจในชีวิตความรักใหญ่ๆนะคะ เราจะดูดวงล่วงหน้า ถ้าเกิดว่าเหตุการณ์อะไรที่มันทำท่าจะไม่ดี ก็ยับยั้งชั่งใจหรืออาจจะเป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ สนับสนุนหมอแจนโดยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดแชร์ได้จ้านะคะ และนะคะอยากได้รู้ส่วนตัวจัดเลขมงคลก็ add ไลน์ ID มาเลยนะจ๊ะเพื่อนๆที่รัก ราศีกุมลัคนากุมพลังงานของคุณ5ใบนะจ๊ะพลังงานของคุณไปเจอใครมา ไปเจออะไรมา มีพลังงานอะไรจ๊ะจัสติสมา ตัดสินใจอะไรจ๊ะ Tower จะไปต่อหรือพอแค่นี้ ไปเจอคนที่ไม่ลงทุนในความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ไม่กระเทือนไม่ขยับเขยื้อนคนมีเสน่ห์ คนในที่ทำงาน คนรับราชการ คนที่เขาระแวดระวังตัวเองว่า ทำอะไรไม่ได้ เดี๋ยวเขาจะไม่ดูดี ในสายตาคนอื่น เดี๋ยวคนอื่นจะตัดสินยังไง นะคะแต่ ฉันราศีกุมนี่แหละจะตัดสินแล้ว เรา อยากมอบความรักให้เขาแต่เขาเฉยเมย <laughs> นะคะ Tower ไปเลยจ้า ชัดเจนชัดในชัดจ้า ขอขยายหน่อยจ้า ขยายอะไรอีกหมอแจนมึง Tower มาแล้วมึงจะขยายอะไรเนี่ย ขอขยายหน่อยจ้า <laughs> คือจับได้เหรอขอขยาย King of Wands เราพยายามเท่าไหร่เขาก็ยังไม่สนใจ เอาละสิ นะคะ เราก็เลยแบบว่า ไม่รู้อ่ะผู้หญิงผู้ชายดูคลิปนี้ได้หมดนะคะราศีมังกรลัคนามังกรวันที่เป็นแบบตะวันตกนะจ๊ะแล้วก็ถ้าใครที่ยึดถือแบบโหราศาสตร์ไทยราศีลัคนาดูได้หมดไม่ใช่มังกรราศีกุม <laughs> ขอโทษขออภัยราศีกุมลัคนากุมนะจำไว้นะเผื่อหมอพูดผิดก็คือเป็นราศีนี้แหละนะโอเคนะ มันเหมือน มีการบล็อกกันไปแล้วด้วยมีการไม่เอาแล้วด้วย มีการแบบว่าฉันชัดเจนแล้วฉันไม่เอาฉันไม่พยายามแต่ถ้าคุณเคยคบคนนี้แล้วหรือแต่งงานแล้วหรืออะไรแล้วเลิกเราจับได้ว่าเขามีคนอื่นความสัมพันธ์ ทะเลาะวิวาทนะคะตัดสินใจหยุดความสัมพันธ์ไม่อยากลงทุนในความสัมพันธ์นี้แล้วคือฉันไม่ไปต่อฉัน Tower ฉันจับได้ว่าเขานอกใจหรือถ้าเกิดเรากำลังจะจีบใครสักคนหนึ่งหรือเราไปปิ๊งใครหรือว่าคนนี้ไม่ให้สถานะชัดเจนฉันจะชัดเจนให้แกเองถ้าแกไม่ชัดเจนกับฉัน นะคะคุณบอกแบบนี้เริ่มต้นก็ยังไม่เริ่มจะต้องให้กูไปสู้รบปรบมือกับใครสู้รบปรบมือกับแกให้แกมารักฉันยังสู้ไม่ไหวและคนอื่นก็เข้ามาเยอะแยะไปหมดกูจะสู้ไหวไหมกูไปดีกว่าไหมกูก็พังตัวเองบุ้มไปเลยอย่างงี้โอเคนะกุม <laughs> นะคะใช่ไหม ใช่เซ เนี่ยความรู้สึกของคุณก้าวดาบมาเลยใช่สิจ๊ะ เนี่ย หมดความนับถือ ฉันไม่นับถือฉันไม่เชื่อถือฉันไม่ศรัทธาในตัวคุณแล้ว คุณบอกแบบนี้เลยทำไมทำตัวแบบนี้ไม่ซื่อสัตย์ นะคะ อาลาเซนะคะ ปิ๊งปิ๊ง <laughs> นะคะ แฟนเขาอยู่ตรงนี้เขามีแฟนแล้ว เขามีเมียแล้ว นะเขามีผัวแล้ว ชัดในชัดนะจ๊ะนะจ๊ะ จับโป๊แตกจ้า ไหนบอกว่าไม่มีแฟนนะคะเมจิกเชียนนะคะความรู้สึกคนที่ไปไปหายหายมามากลับกลับนะคะพูดเก่งใช้คำพูดดูน่าเชื่อถือศรัทธาดูว่าเป็นคนที่แบบว่าดีมีศีลธรรมเป็นผู้ใหญ่อบอุ่นดูดีแต่ <laughs> มันมีคนคล้องมันแล้วโอเคนะ นะคะราศีตุลราศีพฤษภนะคะโอเคอ่ะมาดูซิ คนของคุณนะคะอันนี้ตัวคุณมาคนของคุณ ความรู้สึกของคนของคุณที่ส่งมาถึงคุณโอเค ขอพลังงานของชาวราศีกุมที่ชาวราศีกุมรักที่ชาวราศีกุม connection ด้วยอ่ะที่เชื่อมโยงด้วยนะคะดูพลังงานของเขามาดูซิ สองดาบเลือกใครดีวะนี่ราศีมังกรกับราศีกุมนี่แกคบกันเปล่าเนี่ยฮะฉันถามจริงเถอะ ฮะ พลังงานเขานะสี่ไม้มาสองดาบมาอะไรจ้าที่รัก ห้าดาบมาทำไมจ้า สองดาบนะ กลัวเมียพี่รู้อ่ะไม่ใช่ <laughs> เหมือนแจนมึงหมออย่าไล่สิทหารตำรวจวิศวกรคนในเครื่องแบบคนที่เดินทางบ่อยๆคนที่ทำอู่รถ คนที่ชอบแข่งรถก็ได้นะคะ เขาพลังงานเขาคนของชาวราศีกุม ไม่พูดไม่หือไม่อือนะคะ เขาเอาสองคนอะแล้วยังไง ทำไม เขาไม่สนใจเขาจะเลือกไหม เขาก็เฉยๆอะแล้วยังไงต่อไม่สนใจอะ ทำไมแต่ พี่จะเลือกใครบอกมานะ เฉยอะ ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก <laughs> นะจ๊ะสองไม้เท้า โอเคนะคุยกันทางโทรจิตไปก่อนจ้า พี่ปิดเครื่องทำไมอ่ะ <laughs> พี่จะเลือกใครพี่บอกมานะ <laughs> นะคะacting นะคะจ้างร้อยเล่นล้านไปเลยจ้ะหมอแจนความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ The World ว้าว The World นะจ๊ะThe World นะโอ้ย my god ถ้าต้องจบ ความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณนะถ้าต้องจบนะ โอ้ยทำไมไพ่ออกมาเห็นไหม น้อง <laughs> น้องพี่ว่าเราอ่ะ เขายังไม่ได้รับสายคุณอ่ะโอเคป่ะแต่อันเนี้ยไพ่จากหมอแจนจะบอกว่าเดือนกรกฎาคมมันจะเกิดเหตุการณ์นี้หรือสิ่งที่เขาคิด ผู้ชายคนนี้นะถ้าคุณเป็นตัวจริง โปรดฟังอีกครั้ง ไม่รู้อ่ะคุณอยู่ในสถานการณ์ไหนราศีกุมลัคนากุมนะสลับพลังงานหรือสลับเอาเองแล้วกัน <coughs> ข้อหนึ่งนะคะถ้าคุณรู้ว่าคุณเขามีคนของเขาอยู่แล้วเขาอะไม่เลือกคนใหม่เขาเลือกคนเก่าเขาเลือกคนที่เป็นเมียเขาอะคนที่เป็นเมียที่ครอบครัวที่บ้านเขาอะน้องเราคงต้องจบกันอะแต่เขาถ้าเขายังไม่ได้พูดเพราะเขาไม่รับโทรศัพท์คุณใช่ไหมเขาเฉยเมยถูกไหมเขานิ่งเงียบเขาหาย หัวไปโอเคไหมเขาก็อยู่กับเมียเขาไง และเราล่ะนะคะงอนเขาหรือหันหลังหรือ รออยู่ตรงนี้นะคะ เป็นคนที่ทำงานคนร่วมงานหรืออะไรแล้วแต่ เราอะ ได้แค่เด็กเหรียญหรือเด็กไม้แต่เขาอะก็พยายามที่นิ่งหายหรือเงียบก็คือเขาบล็อกเราหรือเขาไปอยู่กับเมียเขาที่บ้านหรือเปล่าไปดูดีๆและเจ็ดไม้เนี่ยก็คืออะไรรู้ไหม เขาก็บล็อก energy บล็อกเหมือนว่าไม่อยากจะคุยกับเราแต่เขาไม่พูดตรงๆเขาก็เฟดตัวออกแบบเงียบๆหรือหายหัวอะไรแบบนั้นเพราะว่า Magician กับราศีตุลกับ Magician เนี่ยมันจะเป็น energy ของ เขาชอบไม่ชอบทำร้ายจิตใจของใคร นะคะ บางคนบอกว่าอ้าวหมอแจนแล้วมันครบซ้อนนี่มันทำร้ายจิตใจหนูไหมล่ะ คือหมอกำลังจะบอกว่า ไม่ได้ทำร้ายจิตใจแบบว่าใช้คำพูดหรือการกระทำที่พูดแรงๆว่าเราเลิกกันเถอะเราไม่เอาเขาจะไม่ทำแบบนั้นคือเป็นการทำร้ายจิตใจผู้หญิงหรือทำร้ายจิตใจผู้ชายคือเขาจะเงียบแล้วก็หายไปหรือก็บล็อกเราหรือทำเป็นเหมือนว่าไม่อ่านไม่ตอบอ่ะพอเขากลับไปอยู่บ้านเขาหรือไปอยู่กับคนของเขาเข้าใจไหม ถ้าเราเป็น energy กำลังรู้สึกสงสัยใครรู้ว่า ว่ะหมอแจนทำไมมันหายไปแล้วติดต่อไม่ได้เลย เวลาคนที่โสดนะคะเสาร์อาทิตย์น่ะ เขาอยากมาหาเราค่ะถ้าเราเป็นแฟนเขาถ้าเขาไปบ้านหาแม่ตลอดทุกเดือนทุกเดือนไปหาแม่หรือไปหาแม่ของลูกหรือยังไงดูดีๆเช็คก่อนค่ะนะคะ เช็คด้วยนะคะมีการบล็อกกัน นะคะ และพลังงานใต้สำรับคือ The Fool นะคะ ถ้าเกิดว่านะคะ เรานะคะไปเจอใครบางคนที่แบบว่า เราไม่รู้หรอกต้นลึกหนาบางที่บ้านเขาอะเพราะว่าเขาทำงาน คนในเครื่องแบบมันไม่รู้เครื่องแบบสีอะไรเราไม่ระบุนะคะ เขาคิดว่าเขาไม่มีหรอก นะคะเราเช็คทะเบียนราษฎร์แล้วเขาไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับใคร นะคะเราก็มั่นใจแต่เขาก็อาจจะมี ที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสได้ไป <laughs> นะคะเพราะว่า Empress มันขึ้นตรงนี้เห็นไหม Empress กับบ้านเนี่ยแต่ถ้าคนนี้คุณเป็นคนที่หนึ่งแล้วคุณกำลังรู้สึกว่าแฟนคุณ มันแอบมีกิ๊กนู่นนี่นั่นเดี๋ยวมันก็มาตายรัง ไม่ไปไหนหรอกนะคะเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ย เราก็ยังเป็นคนนั้นอยู่นะคะที่เขาเลือกนะคะสองดาบเนี่ยเห็นไหมคะไม่ต้องกลัว คุณก็ยังมีความมั่นคงที่ยังเป็นนี่อยู่เขาก็ยังเลือกคุณอยู่นะคะมันก็ปกติแหละคนในเครื่องแบบมันก็ฮอตไงนะคะก็เป็นคนหลั่นล้านี่ไงเห็นไหมฉลาดพูดหน้าตาดีหล่อสวยมีเสน่ห์นะคะ The Fool ก็หลั่นล้าออกจากบ้านปุ๊บโสดปั๊บ ออกจากคุณปุ๊บก็โสดปั๊บใช่ไหมล่ะหมอแจนมึงพูดถูกไหม Devil The Fool มากับ Devil จัดจ้านี่คือตัวจัดจ้านในย่านบางโพ นะจ๊ะรู้จักไหมย่านบางโพอ่ะนะคะ เนี่ยจัดจ้านในย่านบางโพแต่บุคลิกดูเป็นไงโอ้โห ใครๆก็อยากวิ่งหาเลยนะ น่ากินจริงๆ <laughs> นะจ๊ะ สายเปย์ที่แท้ทรูโอ้โหนะจ๊ะใจใหญ่ใจสปอร์ตพึ่งได้นะคะนี่โอ้โหนะคะตัวพ่อในตำนานเลยนี่จะยกเปรียบเทียบใครดีเนี่ยไม่ได้เดี๋ยวจะโดนจับซะก่อนหมอแจนต้องพูดชื่อไปนะมึง นะคะตัวพ่อตัวแม่ในตำนานเลยนะคะ ไปเจอใครเนี่ยนะคะราศีกุม นะคะ ถ้าเราเป็นแบบผู้น้อยหรือแบบเราก็ทำงานที่นั่นเราแบบว่าก็มีนายใหญ่ชอบเราหรืออะไรอย่างเงี้ยนะแบบ นะคะเนี่ยเห็นไหม นะ นะคะนะจ๊ะนั่นแหละนะตามนั้นเลย <laughs> คำแนะนำดีกว่าถ้าเราเจอสถานการณ์แบบนี้คำแนะนำให้คุณหน่อยสิว่า อ่ะเราเข้าใจแล้วนะว่าคนที่เป็นเมียหลวงเราเป็นเมียหลวงเป็นผัวหลวงอะไรก็แล้วแต่นะราศีกุมเขายังเลือกคุณอยู่นะให้ใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆไม่มีบ้างแหละเมียบ้าใบทางแฟนของเราก็เคิบเคิมไปนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะคะ นะก็โทษดาวไปดาวหูเราหูมันกิเลสกำหนัดมันขึ้นเยอะนิดหนึ่งมันก็เลยนั่นแหละโทษดาวไปโทษดวงดาวไปนิสัยจริงๆเขาไม่หรอกเขาเรียบร้อยเขาเป็นคนเรียบร้อยเหมือนหมอแจนอย่างเงี้ยแหละเรียบร้อย <laughs> นะเรียบร้อยไม่มีแฟน อย่างเงี้ยนะผู้ชายก็แบบเขาหลงไปชั่วคู่ชั่วยามก็ให้อภัยขอคำแนะนำให้ราศีกุมลัคนากุมนะคะ ถ้าเกิดสถานการณ์แบบนี้มันเป็นแบบนี้ยังไงเอายังไงดีชีวิตหมอแจนช่วยบอกหน่อยสิ7เหรียญใจเย็น ใจเย็นเย็น <laughs> นะคะ7เหรียญมาให้ดูด้วยว่านะคะจะเสียอะไรไป <laughs> โอ้ย นะคะเนี่ยโอ้โห ทำสมาธิเลยค่ะใจเย็นนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหว นะคะ นะคะ ความรักที่เรียกว่ารักนะคะ1ถ้วย9ถ้วย นะคะ ถามตัวเองว่า <laughs> หยุดก่อน เนี่ย หยุดหาอะไรกุ๊กกิ๊กใส่หัวใจก่อนหยุดกินเที่ยวดื่มก่อน <laughs> หยุดโปรยเสน่ห์ก่อนนอนอยู่บ้านก่อนหยุดก่อนเงินจะหมดไปด้วย <laughs> และ คำพูดเราอ่ะจะใช้ไม่ได้ผลเขาจะไม่เชื่อถือ นะฮะเขาจะไม่เชื่อถือนะใครไม่เชื่อถือหมอแจนคนที่บ้านนั่นแหละเขาจะไม่เชื่อถือตอนนี้นะเราต้องทำตัวแบบยังไงอ่ะ เป็นฤาษีก่อน <laughs> เป็นฤาษีก่อนนะแบบว่า อยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนสันโดษปลีกวิเวกถ้าเขาจะเอาความสัมพันธ์ถ้าเขาแบบว่า เรายังไม่ต้องการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์เราก็ต้องไม่รับสายไม่แชทหา <laughs> ไม่อ่านไลน์อยู่ปลีกวิเวกเป็นฤาษีเดี๋ยวขอไปบวชแป๊บนึง <laughs> นะคะแบบหมอแจนอุ้ยเดี๋ยวไม่ว่างไปปฏิบัติธรรมแป๊บอย่างเงี้ย <laughs> นะคะ นะอุ้ยหยุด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 เจ้าชู้การไปปฏิบัติธรรมไม่ใช่นะคะเอ้ยหมอแจนไม่ใช่เป็นคนเจ้าชู้ นะคะหมอแจนเป็นไม่มีแฟนไม่มีความรักนะคะรักแต่พวกคุณนั่นแหละที่ไปเป็น FC หมอแจน คุณบอกว่าราศีกุมบอกใครเขารักมึงหมอแจนโอเคหมอแจนเข้าใจไม่มีใครรักหมอแจนหรอกหมอแจนรักคุณข้างเดียวก็ได้นะ ขอบคุณมากๆเลยนะหวังใจว่าจะมีความรักสักนิดนิดให้หมอแจนนะจ๊ะราศีกุมนะโอเคนะลดเสน่ห์ลงนิดหนึ่งกุมนะพักก่อนพักยกก่อน <laughs> พักการโปรยเสน่ห์ก่อนนะแหม ราศีกุมคุณนะเป็นคนที่ฉลาดคุยเก่งอ่ะมีเสน่ห์อ่ะคือหยุดโปรยเสน่ห์ก่อนเข้าใจไหม แบบทำตัวแก่ๆนิดนึงก่อนอ่ะหยุดโปรยเสน่ห์ก่อนไง เวลาคุยกับใครใครเขาก็หลงเสน่ห์ไงด้วยความชาญฉลาดของคุณไงใช่ไหมนะ นะโอเคนะประมาณนี้นะถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนถ้าเกิดรักก็ Super Thanks ได้หรือโอนยอดสนับสนุนบัญชีกสิกรนะคะตอง4นะ เอาละค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะราศีกุมลัคนากุมนะคะขอให้นะมีความสุขแล้วกันนะคะสิ่งไหนที่ยังไม่เกิดระมัดระวังนะคะถ้าสิ่งไหนคิดว่า เฮ้ยเราไม่มีว่ะแฟนเรารู้เปล่าวะอย่าได้วิตกจิตหรือวิตกกังวลบางครั้งมันอาจจะไม่ใช่ดวงของคุณอย่าไปตีกันเพราะว่าหมอแจนดูดวงพูดแบบนี้ไม่เอานะคะใช้สติปัญญาในการตรองเพราะมันเป็นดูดวงรวม แต่ถ้ารู้สึกตังหงิดตังหงิดใจ นะคะหรือว่าหมอเซนส์หนูมันบอกดูดวงส่วนตัวก่อนลูกให้ confirm ก่อนเป็นของตัวเองอย่าเพิ่งตบตี เอาแบบคาหนังคาเขาก่อนจับได้ก่อนแล้วค่อย เชือดเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ค่อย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 ใจเย็นๆนะคะโอเคนะราศีกุมประมาณนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ